ษัททรัพย์โพไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัดครับโดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพร ในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ครับขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับเดินทางปลอดภัยร่ำรวยทุกๆท่านครับ บริษัททรัพย์โพไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัด เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับช่วงเทศกาลสำหรับท่านกำลังมองหารถใช้งาน หรือว่าจะซื้อให้ ญาติพี่น้องนะครับให้พ่อให้แม่ใช้งานก็ร้านเปิดทุกวันนะครับร้านบริการเปิดบริการทุกวัน ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับที่บริษัททรัพย์โพไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัดโดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพร จำหน่ายรถไถรถเกี่ยวรถหกล้อรถดัมแมคโครอุปกรณ์ต่อพ่วงครับผานพวงโรตารี่ผานยกล่องผานกดมันหางตัดหญ้าเครื่องอัดฟาง อุปกรณ์ต่างๆครับ เป็นเทเลอร์ดำเทเลอร์ลากก็มีครับเครื่องฝังปุ๋ย คาด รถไถขายสดผ่อนครับรถเกี่ยวขายเงินสดเท่านั้นอุปกรณ์ต่อพ่วงเรามีแบบผ่อนด้วยนะครับ ผ่อนนานสิบอ่ายี่สิบสี่เดือนครับอุปกรณ์ต่อพ่วง ฝั่งนี้จะเป็นรถไถคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด คันนี้เป็นจดทะเบียนปี หกสาม ครับจดทะเบียนปี หกสาม แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด อุปกรณ์สองชิ้นครับผ่านหน้าผ่านหลังของคูโบต้า เล่มพร้อมราคาคันนี้อยู่ที่ เดี๋ยวดูราคาก่อน สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทประมาณ สามพัน กว่าชั่วโมงครับคันนี้ สีเดิมครับสีเดิม เราชโลมน้ำมัน มีสองฝั่งครับฝั่งนี้ก็จะเป็น L M หกศูนย์สี่ศูนย์ ยู คันนี้ติดจองนะครับก็ เอฟ เอ็ม World ดูฝั่งนี้ก่อนละกันครับผ่านไปแล้ว แอล ห้าสิบ ต่อมา แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ครับคันนี้จดทะเบียนปี ห้าเจ็ด ครับอุปกรณ์สองชิ้นผ่านหน้าผ่านหลังเครื่องเกียร์ปั๊มเดิมดีน็อตไม่เคยขยับไม่เคยแกะ เดิมทุกจุดทุกตัวครับ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ชั่วโมงน้อยๆครับหนึ่งในร้อยครับคันนี้ สวยเดิม ผมช่างยูการันตีรับประกันคุณภาพครับ ซีลล้อหน้าล้อหลังไม่เคยเปลี่ยนนะครับอันนี้เดิมจริงๆราคาที่ สามแสน หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ต่อมารถไถคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับคันนี้เป็นปี หกห้า อุปกรณ์สองชิ้นผ่านหน้าผ่านหลัง เราทำสีคันล่างนะฮะทำสีไม่มีดให้นะครับด้านบนสีเดิมนะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับน่าจะประมาณ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ ต่อมาเป็น เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ Plus นะครับตัวนี้ มีเล่มครับมีเล่มน่าจะปี ห้าสาม ผ่านหน้าผ่านหลังครับเครื่องยนต์ อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ Plus คูโบต้าครับ สตาร์ทกุญแจ ตัวนี้มีกระบอกโช้คด้านหลังครับโกรพัทนะครับตัวพิเศษตัวนี้มี ที พี โอ นะครับมีกระบอกช่วยยกเวลาติดลมก็ยกตัวเองขึ้นได้ครับ ผานพวน นี่ครับ เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แบตเตอรี่เราเปลี่ยนให้ใหม่ครับ สตาร์ทกุญแจ หรือว่าสตาร์ทมือหมุนก็ได้ครับ สตาร์ทกุญแจก็ได้ ใช้งานได้ดีเยี่ยมนะครับ ใช้งานได้ปกติ นี่คือบรรยากาศช่วงด้านบนนะครับ ของทางบริษัททรัพย์โพไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัด ร้านเราเปิดทุกวันนะครับ เปิดทุกวัน ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ตอนนี้แผนกอะไรเปิดปกตินะครับ ทีมช่างหยุดสองวันครับ แผนกบริการทีมช่างหยุดสองวัน อะไรฝ่ายขายเปิดทุกวันครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที สวยๆ แจ้งราคาไปบางส่วนแล้วครับ ฝั่งด้านหน้าก็มีหลายหลายรุ่นนะครับ เดี๋ยวไปดูโซนรถกระบะ นี่ผานพวนผานบุกเบิกผานขุดมันของนาซาของ พี ที เราก็มีครับ หางตัดหญ้าของนาซา อ่าตัวนี้เป็น Fortuner ครับ น่าจะปี สี่เก้า ราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ เครื่อง สามพัน ยางใหม่สี่เส้นครับ ยางใหม่สี่เส้น รถสวยๆ รถใช้งานเองครับ ต่อมารถ กระบะ Isuzu Highlander Super Platinum สองพันห้าร้อย ครับ ตัวนี้รถผมใช้เองครับ รถร้านกดระวัง คันนี้เอาไปที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทสำหรับ Isuzu D-Max Highlander Super Platinum ครับ พวกยางรถไถหลังคา มีครับ ฝั่งก็จะเป็นเทรลเลอร์ เทรลเลอร์ลาก เทรลเลอร์ดัม เทรลเลอร์ลากรถเกี่ยว เทรลเลอร์ดัมอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆครับ รถตัก เราก็มีจำหน่าย รถไถเอฟเอ็มเวอร์ เครื่องอัดฟาง แอล สี่ห้าศูนย์แปด ยันมาสามสิบห้าแรงนะ เครื่องอัดฟาง หนึ่งสามห้า ตัวนี้เป็น ตัวนี้เราไปดูใกล้ๆฮะ แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับ คันนี้เป็นตัว ดี ที หนึ่งในร้อยเหมือนกันครับ สภาพสวยเดิมทุกจุดครับ ยางถือว่าดี ยางใหม่สี่เส้นก็ได้ครับ อ่า ตัวนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เล่มพร้อม อ่า หนึ่งสามห้า ตัวนี้เป็นเครื่องอัดฟาง หนึ่งสามห้า สองแสน สามหมื่นเก้าพัน บาทครับ ยันมาสามสิบห้าแรงอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ Special สามชิ้นอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ฝั่งนู้นจะเป็นเทเลอร์ เทเลอร์เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาท หกล้อคันใหญ่เราก็ขายเทเลอร์มีหางปลา เก้าแสนเก้าหมื่น บาทครับ นี่นี่สวยๆเดิมๆครับรถคันนี้ ต่อมารถไถยันมา อี เอฟ สามเก้าสาม ที ตัวนี้ปี ห้าเก้า ครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ต่อมารถไถโควต้า แอล สามหกศูนย์แปด ตัวนี้เป็นตัว ดี ที ครับ ปี ห้าสาม ห้าสาม และ ห้าห้า นะครับ มี สอง ราคาตามสภาพอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ เช็คสภาพให้พร้อมใช้ทำสีให้ใหม่อยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ไปเร็วนิดนึงนะครับ ต่อมารถไถคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ช้างศึก Limited Thailand ครับ ตัวนี้เป็นตัวช้างศึก แอล สี่สิบ สองชิ้นนะครับ สวยเดิมนะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท บริษัททรัพย์โพไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัดครับ ศูนย์หกสอง สองห้าแปด สองห้าสองห้า ศูนย์หกสอง สี่เก้าห้า ห้าเก้าห้าเจ็ด ในช่วงปีใหม่เราเปิดทำการปกติทุกวันนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฝ่ายขายฝ่ายอะไรเปิดทำงานปกติครับ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกๆท่านนะครับ มีจากฝ่ายช่างฝ่ายบริการที่หยุดไป สอง วัน ต่อมา แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ ครับ คันนี้ราคาที่ตามสภาพ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ เช็คสภาพพร้อมใช้ทำสีให้ใหม่อยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เอ็ม ห้าพัน เอส ยู ครับ คันนี้ราคาที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เช็คสภาพทำสีใหม่อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง ครับ คันนี้เราเช็คสภาพให้พร้อมใช้ก็อยู่ที่ประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ตามสภาพอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น บาท มีหลายราคาให้เลือกครับ ต่อมา เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เอส ยู คันนี้ราคาที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท อุปกรณ์ได้สองชิ้น ผ่านหน้าผ่านหลังปี ห้าหก ครับ เครื่องเกียร์ปั๊มเดิมดี มาชมเจ้า เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ เอส ยู อุปกรณ์สองชิ้นครับ ผ่านหน้าผ่านหลัง ปี ห้าแปด สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท พามาดูรถเกี่ยว เป็น ดี ซี เจ็ดสิบ จี ปี ห้าเก้า ครับ อุปกรณ์เฉพาะตัวรถอย่างเดียวนะครับ อยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อย กว่าชั่วโมง ราคาคันนี้อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ เน้นย้ำว่า สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ขายเป็นเงินสดเท่านั้น ตามสภาพครับ ตามสภาพ ปี ห้าเก้า ปากคอเอาก็เหลียดเกลียวดำนะครับ ตัวนี้เป็นคอสปริง ตู้เบาท้ายซิ่งนะครับ ปากคอเป็นครบ ต่อมาเป็นปี ห้าเก้า เช่นเดียวกันครับ เราติดสติกเกอร์เป็นของพลัสนะครับ ตัวนี้เป็นปี ห้าเก้า ตัวธรรมดา ตัวนี้เช็คสภาพพร้อมใช้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้แต่งรถประจำร้านครับ ตัวแรงประจำร้านตัวนี้ ปากคอก็เลยเกลียวดัน คอสปริง ตัวเบาท้ายซิ่งครับ แต่งครบจบที่เดียว สวยสภาพดี ต่อมาเป็น รถชีพฟอร์ดนะครับ ตัวนี้ราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ รถชีพฟอร์ดใช้งานได้ปกตินะครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ฝั่งโน้นจะเป็นรถเจาะบาดาลนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ใช้งานได้ปกติพร้อมเล่ม พร้อมใช้งาน อ่ารถเกี่ยว เจ็ดสิบ กระสอบ หกสิบ กระสอบ เทรลเลอร์ มีรถแมคโคร มีรถหกล้อ เอ็ม ห้าพัน นะครับ คือบรรยากาศที่บริษัททรัพย์โพธิ์ไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัดครับ โดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพร สนใจคันไหนก็โทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สอง ห้า แปด สอง ห้า สอง ห้า ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด บริการทุกระดับประทับใจครับ เปิดทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอบคุณครับ